สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ป้าได้ซี้นงัวเผางามๆ เลยพี่น้อง แซ่บเด้อ ป้า งามเลยเนาะ คักๆ เฮาเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ซอยจุ ซอยจุมื้อนี้
ซอยจุ
นี่เด้ มีตับพร้อม
มีตับ มีกระแทนอกกระแทนาน โอ้ แซ่บๆๆ มื้อนี้ ซอยจุพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นว่า ซี้นเอิกมันเนี่ย
เอาลง
ใหญ่ แซ่บแล้วมื้อนี้
บ่อนเสือฮ้องไห้หั้นเด้นี่นะ
ใหญ่
อันนี้แหละเสือฮ้องไห้
แบ่งครึ่งใหญ่โพด
เฮ็ดครึ่งหนึ่งก็ได้
หนังก็อ่อนๆ เนาะ ซี้นงัวเผาพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่ตลาด ซอยจุเพิ่นว่า เต็มชาม มีดก็บ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ย นี่เป็นบีมันเด้อพี่น้องเด้อ บีเพิ่นให้สองถุง คือสิขมอยู่ดอกตำเบิ่ง เพี้ย ขม ซอยพอดีคำพี่น้อง ใหญ่โพดก็ยำนะ หนังก็อ่อนๆ เลยพี่น้อง งัวประมาณน่องหนึ่ง งัวประมาณน่องหนึ่ง งัวน้อย ดีกิน เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อ สิทราบ สิทราบ ใส่ตับ กะแทนาก็ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ โคตรใหญ่เลยกะแทนา ตับมันใหญ่ ตับเบิ่งตับ โอ้ ตับก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นให้นะ ตับสดๆ เลย
ตัวนี้เอ็ดจานเดียวก็ได้ ปิ้งเอา เย็นเขาลงกินดิบ
สองระบบพี่น้อง ปิ้ง
มา
พวกเป็นหวัด โอ้ย หวัด 3-4 มื้อยังบ่ดี ไข้หวัด อ๋อ ตับพี่น้อง เอาก็ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ ใหญ่หลาย ใหญ่หลายก็บ่อยากคัก แต่ออกมา
ฮ้อนเลยเอ้ย ตายแล้ว ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ไป
ขี้ริ้ว
จก จก จก
โอ้ แทนา สิเอาแนวละน้อยเนาะพี่น้อง แนวละน้อย
ว้าว เอ้ย โอ้ย มา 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 เมียวเมียว อยู่ไส เมียวเมียว เอ้ย เอ้ย
เรียบร้อยพี่น้อง ได้ประมาณนี้
เฮ้ย ลูกเอ้ย ฮ้อนบ่ เอาก่อน ลูกข่อยคือฮ้อนอีหลีนี่ค่ะ ไปลงไป
อันนี้เฮาสิปิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะ แนวละนะ เพราะว่าในครอบครัวกินดิบบ่หลาย บอกไว้ก่อนนะเนี่ย กินดิบสองคนสามคนน่ะนะ พ่อเฒ่าแล้วก็ข่อย อันนี้เฮาสิปิ้งเอา เขาลุงป้ากินสุก ซี้นงามๆนี่ โอ้
อ้าว
มีมาแล้วก็
ตัวนี้เฮาสิปิ้งเอาพี่น้อง
ซิง
ปิ้ง
ซิงแล้วก็นั่นแล้วนก
บ่ ตัวนั้นน่ะ เห็น
ตัวซับมัน
ตัวนี้บ่
บ่
นี่
เออ ปิ้ง
ปิ้งบ่ มันเนาะพี่น้อง ปิ้ง ปิ้งเอา สองระบบ พอบ่พอซั่น
งามอยู่บ่ซี้นมัน
งาม
เนี่ย อ๋อ มันนั่งเนี่ย
นี่ต้มเพี้ยมันนะพี่น้อง ใส่ปลาแดกหน่อยนึง
เฮ้ย แหละ
โอ้ย แพงลูกค่ะ เพื่อว่าจะโขง
เดี๋ยวสิปิ้งเอาพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยเนาะ
มาเจ๊มา นี่เชิญ
เย่ เราเป็นคนปอก มันจะปอกมันมา
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นนัว
อยู่ชั่วโมงยังไง
ตามนี้พี่น้อง
อันนั้น
คนชมชมคนมา
ท้องเพี้ยพี่น้อง ใส่บีพี่น้อง ขมๆหน่อยหน่อย
เอาซองมาตัวนี้เนี่ย เราง่ายลง เอาซองมา
ของดีมีน้อย <laughs> ยังบีบเอาหมด
เอาไปเอาที่อ่ะ
เนี่ย
แมวเชื่อ
ก้อยแจ่วพี่น้อง ก้อยแจ่วแซ่บๆคมๆเลย ถอกเลยได้พี่น้อง นี่ใส่น้ำ เพีย
จะตองเลย
ตองละ
อย่าเชื่ออะไรอย่าเชื่อมัน
พอ
อืม
นี่ไงไม่ใช่
แม่ไหนเก็บผัก
อ๋อเก็บผักคำคำ
นั่นเก็บมาซนหน่อยนี่
ได้กระปุกเขา
พี่เขาโคอยู่พี่
เรื่องนี้เอฟเฟอร์เลย
ใส่โคโค่
มันไข่เหลือกันแล้วเห็นมาเลยเรา เชียบน้ำลายนี่ โอ้ลำนอน
ใส่แป้งนัวหน่อยนึง
จังเลยจังจะจุบเจ็ด
ตอนต้มเอาใส่
นอนเลย ขึ้นนอนเลยเนาะ ไปจุบไป
โอเค
แห้งเลย ไข่เลย
ใส่แล้ว
โอ้ยมันเป็นไข่มาที่ไหน
ใส่ผักเบิ่งผักงามๆโอ้ สะออนครับ บัว
หมูตะหนังมาดิ
ซอยไว้เอานิ้วมือเข้าไปนำ
ผักบัวปลูกเองงาม มันเอาผักมาใส่
แม่ยังไปเก็บพอแล้วไปซะหล่น
ใส่หัวมันเนาะเอาหัวมัน ซอยหัวมันก่อน ใส่หัวมันแซ่บ
โยมของมามี่
ผักก็งามงามพี่น้องเอ้ยนี่นะ ผักสลัดมะถั่ว มะถั่วก็ปิดคู่มือเลยเก็บขึ้นมากินคู่มือเช้านี่ก็เก็บแม่ก็เก็บขึ้นมาอีก
ตุ้ยๆคักนะ ต้องซีมเด้อบัดนี้ ซีมแจ่วกัน ตับมันเนาะ ตับมันโลดซีม กินเป็น
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
กินแห้งเด้อ กิน
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
ใส่โลดแป้งนัวนะ
จาง
จางบ่
เกลือหน่อยนะ
โอ้บ่น้อยแล้วเค็มนะอี
หวานจั่วๆ ใส่ผักหน่อยนึง
ปรุงไว้
แซ่บๆ ใส่เอาผักนี่
แม่เก็บผักมาแต่สวนน้อยเพิ่น
ผักมาหลายผักเนาะ ปีนี้ถือว่า สมควร พอเรียบร้อย ไปกินข้าวแลงมัน โอ้ ถ่านก็แตกเลยพี่น้อง ตัวนี้เฮาปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย มันติดทะเลจังไงก่อน ดำได้
ปิ้งไฟใหม่ๆ <laughs> แซ่บ ไฟแฮงแซ่บปิ้ง
ค่ะ บ่ฮัด ดำ
ปิ้งเอาตัวนี้ เพื่อในครอบครัวเฮาคนบ่กินดิบ มีแต่เฮากินดิบสองสามคน ครัวนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงเด้อ ซอยจุ ผักแกบ มันก็มีมะเขือ ผักสลัด นี่แจ่วขมๆ
เยอะ ที่ถามเขาเจ้าเลย อย่าไปดองเลย อย่ากินเลย
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อ ข้าวแลงนำกันเด้อ ซอยจุมัน ขม ขมอยู่ปะ
เอาได้มาโทรมานะ นี่
กินสองคนกับบ่เฒ่าไผก็บ่กินเดียว <laughs> เออวางเมื่อละ
ยัง อันไหนอันนี้
เอิ้นมาก่อน
พ่อ
ว่าง
เจอสลัด
ว่าง มากินข้าว
นี่
เดี๋ยวมา กินแล้ว
เอาเลย
บูบูเอาไหม
มองมอง
นี่ ไปการเขตด้วยเนาะ <coughs> เพื่อที่ได้ลาย
เออโอเคมันไม่กิน
หมดแล้ว
เผ็ดนะ
เออ
จ้า เอาไป
เขตจ้าเขาหาอยู่
กินมาไทย
แต่เขาหาไปมันนี่
ห้องได้หรอ
ห้องเลย
อันนั้นเลยพี่เยอะ
บ่กิน <laughs> วางบ่กินซอยจุ
เออยัง
มันตัวเอาเนี่ยเป็นบ่หมดเนาะ สองเมนูหรือว่า <laughs> เป้ซอยจุ กินดิบไปสองคนเนาะ